ใครๆก็บอกว่ามาเที่ยวซีแอตเทิลเนี่ยต้องมาตอนซัมเมอร์นะ ในฐานะเจ้าบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดู downtown Seattle ตอนซัมเมอร์กันดีกว่าว่ามันสวยน่ามาเที่ยวหรือเปล่า และด้วยความที่คุณสามีนางเพิ่งย้ายมาอยู่ที่ซีแอตเทิลได้ไม่นานนะคะ ยังไม่เคยเห็น downtown Seattle ช่วงซัมเมอร์เลย วันนี้เราก็เลยอาสาเป็นไกด์พานางไปเที่ยวค่ะ และเพื่อตัดปัญหาเรื่องการหาที่จอดรถนู่นนี่นั่นนะคะ เราก็เลยนั่ง bus กันไปที่ downtown นะ และอันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ downtown Seattle ตอนวันเสาร์เช้านะคะ ช่วงเวลาประมาณ สิบ โมงนิดๆค่ะ จุดแรกที่เราจะไปกันก็คือจุดมหาชนที่ใครๆที่มาเมืองซีแอตเทิลต้องมาแวะนั่นก็คือ Pike Place Market นั่นเองนะคะ ซึ่ง Pike Place Market เนี่ยก็จะเป็นตลาดสดนะคะ สมัยก่อนเนี่ยนางก็เคยเป็น Farmer Market ค่ะ แบบว่าชาวสวนก็เอาพวกผักผลไม้ของตัวเองออกมาขายอะไรงี้ ทุกวันนี้นะคะ คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะรู้จัก Pike Place Market ในนามของแบบไอคอนเมืองซีแอตเทิลค่ะ ถ้ามาเที่ยวก็ต้องมาแวะนะคะ ไม่งั้นถือว่ามาไม่ถึงนะ และทุกวันนี้ที่เขาขายหลักๆนะคะ ก็จะเป็นพวกของสดต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารทะเลสดๆขนาดบิ๊กเบิ้มค่ะ แล้วก็พวกผักสดๆผลไม้สดๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลย แล้วก็มีดอกไม้ตามฤดูกาลด้วยค่ะ แล้วก็มีร้านอาหารเยอะมากอ๋อแล้วก็มีกำแพงหมากฝรั่งด้วยค่ะ ใครไม่หยือก็มาชักภาพกันได้ค่ะ ส่วนตรงโซนด้านนอกของ Pike Place Market นะคะ ก็จะมีระเบียงชมวิวด้วย แล้วก็มีขายของกินด้วยค่ะ จากตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็น Waterfront Park นะคะ กับชิงช้าสวรรค์แห่งเมืองซีแอตเทิลอย่าง The Seattle Great Wheel นะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งของ downtown Seattle เลยนะ และตอนนี้เนี่ยเขาก็กำลังสร้างทางเชื่อมลงไปข้างล่างตรง Waterfront นะคะ ก็หวังว่าจะเปิดให้ใช้บริการเร็วๆนี้นะ และตอนนี้เราก็ลงมาที่ตรง Waterfront ด้านล่างตรงน้องชิงช้าสวรรค์แล้วค่ะ และวันนี้ก็จะเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่เราจะได้ใช้บริการน้องชิงช้าสวรรค์สักทีนะคะ หลังจากที่อยู่ซีแอตเทิลมา สี่ ปีกว่าแล้วเนี่ย ยังไม่เคยมีโอกาสได้มาใช้บริการเลยค่ะ ราคาตั๋วต่อคนก็ประมาณ ยี่สิบ เหรียญนะคะ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดร้อย บาท แต่อย่าไปคิดเป็นเงินไทยเลยค่ะ ปวดหัวเปล่าๆ เราไปเตรียมตัวรอขึ้นชมวิวกันดีกว่า ซึ่งคนรอคิวด้านในก็คือเยอะกว่าที่คิดนะคะ แต่ก็รอไม่นานมากค่ะ เพราะว่านางจอดทีนึงเนี่ยก็คือโหลดได้ทีละหกตู้เลยนะ ถ้าถามว่าคนกลัวความสูงเนี่ยขึ้นได้ไหม ส่วนตัวเรารู้สึกว่าโอเคนะ ไม่น่ากลัวมาก เพราะว่าตู้มันเป็นพื้นทึบ เราจะมองไม่เห็นพื้นด้านล่างค่ะ จะเห็นแค่วิวด้านข้างเนาะ ซึ่งก็ไม่ได้หวาดเสียวมาก เพราะว่าเราเนี่ยจะได้เห็นวิวเมืองซีแอตเทิลมุมสูงตรงนี้ก็คือสวยไปอีกแบบเลยค่ะ นั่งไปแป๊บๆสามรอบเขาก็ให้ลงแล้วค่ะคุณค่ะ ตกรอบละประมาณหกเหรียญกว่าๆนะคะเนี่ย เสร็จจากชิงช้าสวรรค์นะคะ ต่อไปก็คือเป็นการตระเวนหาร้านกินข้าวเที่ยงค่ะ เดินไปเดินมาเนี่ยค่ะ เราก็ไปเจอร้านหนึ่งชื่อว่าร้าน Evans อ่านชื่อถูกหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ย เมนูดูน่าสนใจมากค่ะ ก็เลยจะไปลองดู พวกนางก็คือขายพวกแบบว่า fried fish นะคะ แล้วก็มี chowder ด้วย ตรงข้างๆร้านนะคะ ก็จะมีที่นั่งริมเลไว้บริการนะ ตอนไปก็คือคนเต็มเลยค่ะคุณค่ะ นอกจากคนจะเยอะนกก็เยอะเหมือนกันค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจก็คือนางคือนกนางนวลหรือเปล่านะ แล้วพวกนางก็คือมาเกาะรั้วขอกินแบบโหดมากจ้ะ เธอไม่ได้กินของฉันหรอกจ้าบอกให้ แค่ฉันกับสามีแย่งกันกินสองก็แทบจะไม่อิ่มอยู่แล้ว กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แผนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไป West Lake Center นะคะ เพื่อไปขึ้นโมโนเรลเพื่อไปที่ Space Needle กันค่ะ ชานชาลากับตู้ขายตั๋วเนี่ยจะอยู่ที่ชั้น สาม ของตึกนะคะ เราก็ขึ้นบันไดเลื่อนไปเลยค่ะ ราคาตั๋วต่อขาก็ประมาณ สามจุดห้า เหรียญนะคะ ก็คือเราสามารถไปต่อคิวกดซื้อตั๋วจากตู้ได้เลยนะ แต่เราที่มีบัตร Hansi Card แล้วก็คุณสามีนางก็มี โอคา Card นะคะ ก็คือไม่ต้องไปซื้อค่ะ ก็คือแค่สแกนบัตรเข้ามารอที่ชานชาลาได้เลยค่ะ และใครที่จะมาใช้บริการโมโนเรลนี่ไม่ต้องกลัวสับสนนะ เพราะนางมีแค่สายเดียวค่ะ คือขับไปกลับระหว่าง Space Needle กับ West Lake ที่ downtown Seattle แค่นั้นเองค่ะ ก็จะสะดวกสำหรับคนที่ขี้เกียจเดินอย่างเราๆนะ นั่งไปแป๊บๆเนี่ยตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยเราก็มาถึง Space Needle แล้วค่ะ ซึ่ง Space Needle เนี่ยก็เป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งของเมืองซีแอตเทิลเลยนะคะ ถ้ามาซีแอตเทิลไม่มาที่นี่ก็คือถือว่ามาไม่ถึงเหมือนกันนะ แต่วันนี้เราไม่ได้ขึ้นไปชมวิวด้านบนนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะมาดูบรรยากาศงาน Bite of Seattle ค่ะ เป็นงานที่จัดทุกปีช่วงเดือนกรกฎานะคะ ก็ตามชื่อเลยค่ะว่า Bite of Seattle เนี่ยมันก็จะมีของให้ bite เยอะมากนะคะ ของกินเพียบเลยค่ะ คนมากินก็เพียบเหมือนกันค่ะ เห็นคนต่อแถวแต่ละร้านแล้วเราก็เป็นท้อค่ะ โอ้โห รอไม่ไหวหรอก ก่อนกลับบ้านนะคะ เราก็ไปแวะร้านชานมร้านใกล้ๆ Space Needle นะคะ และด้วยความที่สั่งกาแฟที่ร้านชานมเนี่ย รสชาติมันก็พอดื่มได้นะคะ แต่ให้สั่งอีกไหมก็อืมก็คงไม่แหละสำหรับวันนี้ก็คือจบภารกิจตระเวน downtown แบบชะโงกทัวร์แค่เพียงเท่านี้นะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ